อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ ประโยคเด็ดจากรายการผีในในตำนานครับ อีกรายการของ Workpoint อย่างคนอวดผีครับ โดยออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด โดยพิธีกรหลักๆก็จะมีคุณกิตศรีภูมิเศรษฐ์นะครับผม คุณตั๊กบริบูรณ์ แล้วก็คุณป๋องกพล โดยในยุคแรกนะฮะ ในยุคช่องเจ็ดเนี่ย นอกจากจะมีสามพิธีกรแล้วนะฮะ ยังมีพิธีกรหญิงรับเชิญมาสลับสับเปลี่ยนกันไป โดยในเทปแรกเนี้ย พิธีกรรับเชิญของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณพีคภัทรศยา พิธีกรรายการตลกหกฉากนี่เอง แล้วก็คุณริวจิตสัมผัสครับ ก็จะมาประจำการตั้งแต่ต้นเลยฮะ ในช่วงของศูนย์บรรเทาทุกข์ผี โดยเทปแรกครับ รูปแบบรายการจะมีความเป็นคนอวดผีฮะที่เห็นอยู่ แต่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่อ่ามีเทปแรกเนี่ยจะมีช่วงที่เอามาจากชมรมขนลุกมาด้วยนะฮะ โดยช่วงต่างๆของเทปแรกเป็นดังนี้ครับ ช่วงคลิป battle ครับ ในยุคแรกเนี่ยก็จะมีเพียงแค่เปิดคลิปเท่านั้นฮะ โดยคนเปิดก็จะมีสามคนหลักๆครับ พี่กิต พี่ตั๊ก แล้วก็พิธีกรรับเชิญนะฮะ พี่พี่ป๋องไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเปิดคลิปนะ เออไม่มีบทลงโทษด้วย อ่า เพราะว่าพี่ป๋องเนี่ยคือในยุคแรกครับ พี่ป๋องจะเป็นคนตัดสินเลยว่าใครคลิปดีที่สุดนะฮะ แต่พอในช่วงหลังๆประมาณปลายๆห้าห้าก็จะมี อ่า ก็ อ่า จริงๆเหลือสามคนตั้งนานละนะ ตั้งแต่ปีห้าสี่ปลายๆห้าห้าก็คือ อ่า ช่วงหลังๆก็จะมีบทลงโทษ อ่ะ ก็คนตัดสินก็จะเป็นคนดูนะครับ ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุกครับ เป็นช่วงที่ดารารับเชิญครับ จะมาเล่าประสบการณ์สุดหลอนเกี่ยวกับผี ซึ่งเทปแรกครับ ก็เป็นคุณน้ำระพีพัฒน์ครับ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเล่าเรื่องอะไรฮะ แต่ว่าอันนี้ฮามาก มัน อ่า มันจะมีความเป็นชมรมขนลุกอย่างหนึ่งก็คือการแกล้ง การแกล้งให้ตกใจนะ ให้พิธีกรให้แขกรับเชิญตกใจนะ ก็มีการปล่อยผีไอหุ่น ผมชอบประโยคนี้มากเลย อ่า พี่ตั๊กบอกกับ อ่า พี่พีทว่า พี่พีคว่า ผมจะปกป้องน้องพีคเอง แล้วก็พอปล่อยผีปุ๊บ พี่ตั๊กวิ่งจูดไปเลย <laughs> ล้มแบบ โอ้โห ไม่ได้ปกป้องเนาะ ไม่ ไม่ได้ปกป้องพี่พีคเลย <laughs> นะฮะ ก็จะมีการแกล้งกันนะ แล้วก็ไอ้ช่วงเนี้ย ช่วงที่มีการแกล้งเนี่ย ก็จะจบที่เทปสามของรายการ ตอนนั้นพี่โหน่งมา พี่โหน่งมาเป็นพิธีกรรับเชิญ อ่า กับพี่แตงโม พี่แตงโมดิดานะฮะ ก็ตอนนั้นพี่ตั๊กน่าจะติดภารกิจแหละ ก็เลยมาไม่ได้ ก็หลังจากเทปพี่พี่โหน่งก็ไม่มีการแกล้งแล้วครับ ช่วงล่าท้าผีครับ ก็จะ feel รายการ The Shock นะฮะ ที่จะเป็นเดินสายรายงานสดนี่แหละ แค่ล่าท้าผี อ่า จะเป็นให้ อ่า คนสั่งการก็จะอยู่ที่นั่นเลย อ่า สั่งการกับ อ่า มาดูณสถานที่จริงเลยอ่ะ อืม โดยยุคแรกครับ อ่า คนที่มาสั่งการก็จะเป็นพี่ป๋อง หรือไม่ก็ทีม The Shock นี่แหละ วนๆเวียนๆกันไป พี่แจ็คสายสิญจน์ พี่เก่งประตูผี แล้วก็คนอื่นๆนะ ก็จะไปสั่งการที่นั่นด้วย โดยเทปแรก อ่า เป็นเทปของพี่ตั๊กบริบูรณ์กับนาตาลีเดวิด แล้วก็ทางบ้านอีกสองคนนะฮะ ดาราหนึ่ง ทางบ้านหนึ่งนะ ก็จะมาคู่กันนะ ก็จะเล่นกันสองคู่ ฝ่าสามภารกิจก็ถือว่าสำเร็จนะฮะ เป็นการจบในตอน ในยุคแรกนะ เพราะว่ารายการนี้ออนสองชั่วโมงนะครับผม โดยเทปแรกเนี่ย ไปล่าท้าผีที่สุสานรถ ก็จะมีรถแบบเก่าๆที่พังเรียบร้อยแล้วอะ อืม ก็จะมาไว้ไว้ที่สุสานรถนี่แหละนะครับผมก็ไปล่าท้าผีที่นั่น ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีครับ อันนี้แหละก็จะมีความเป็นคนอวดผีนะฮะ อยู่มาทุกยุคทุกสมัยจริงๆ ตั้งแต่ยุคช่องเจ็ดมาช่องห้า แล้วก็ Workpoint ก็อยู่ จนปีเสือก็อยู่นะครับผม นะ โดยช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงที่ทางบ้านมาขอความช่วยเหลือ เกี่ยวกับเรื่องเร้นลับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผีเข้า ผีเจ้ากรรมนายเวรตามมาเอาชีวิต หรือจะเป็นกฎแห่งกรรมอย่างทำแท้งฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งก็จะมีคุณริวจิตสัมผัสมาให้คำปรึกษาไขกระจ่างให้นะฮะ โดยเทปแรก อ่า เป็นเด็กเห็นผี ก็มาเล่าว่า เออ น้องมันเห็นผีอะไรเงี้ย แล้วก็พี่ริวก็มาให้คำปรึกษานะครับ อันนี้คือช่วงหลักๆ ช่วงหลักๆที่อยู่มา ตั้งแต่ต้น จนถึงปลายๆจนถึงมายุคท้ายๆแบบยุค Workpoint นะครับผม แล้วก็มีช่วงหนึ่งครับที่อยู่กับเราแค่เทปเดียว นะครับผม ช่วงผีหลังข่าวฮะ เป็นช่วงที่เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีเรื่องต่างๆที่เคยปรากฏในสื่อข่าวต่างๆครับ โดยก็จะให้ฟีลแบบอ่าชมรมขนลุกนี่แหละอ่าถ้านึกไม่ออกก็จะเป็นชมรมขนลุกตอนไหอาถรรพ์ ประมาณนั้น ที่จะเป็นที่จะไม่มีละคร ก็จะมา พูดถึงเกี่ยวกับข่าวที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับนี่แหละนะครับ นะ แล้วก็มีอยู่ช่วง มีอยู่เทปเดียว นะครับผม แล้วก็ช่วงคาถา คาถา คาถาบทสวดเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เทปแรกแล้วนะ อยู่กันมายาวนานมากจนถึงปีห้าสี่ถ้าจะไม่ผิดนะอยู่กันมานานมาก แล้วก็พอผีหลังข่าวหายก็เหลือแค่คาถาบทสวดนี่แหละ นี่คือช่วงต่างๆของรายการคนอวดผีฮะ อ๋อแฟกแฟกอย่างหนึ่ง ช่วงแรกๆครับตอนนั้นน่ะพี่อ้วนพี่อ้วน Workpoint เนี่ยหรือพี่อ้วนจิรศักดิ์ก้อนพรมเนี่ย ครีเอทีฟคุณพระช่วย ลวงลับตับแตกอะไรพวกนี้นะฮะ ตอนนั้นนะฮะยังไม่ได้พากนะยังไม่ได้พากรายการคนอวดผีนะ ตอนนั้นเนี่ยอ่า ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะว่าใครจะพากเนาะ โดยเทปแรกครับ จากการเทียบเสียงนะอันนี้อันนี้เป็นการคาดเดานะ คิดว่านะคนพากเทปแรกก็คือคนที่พากรายการอโลคาปาร์ตี้กับแฟนพันธุ์แท้สองสิบสองนี่แหละ ก็คือเพื่อนตุ้มเนี่ยแหละ เอออันนี้ก็ต้อง ล้วนพิพินิจพิจารณาแล้วนะ ว่า ใช่หรือไม่นะอันนี้ต้องไต่ตรองไว้ก่อนเนาะ คิดไว้ก่อนนะฮะแต่ว่าจากการเทียบเสียงเนี่ยคิดว่าใช่น่าจะเป็นเพื่อนตุ้มเนี่ยแหละนะฮะ นี่คือ คร่าวๆประมาณนี้ นะ ของรายการคนอวดผีเทปแรก นะครับผม เดี๋ยวจะมาเมาส์เรื่อยๆนะครับผม นะถ้ามีอะไรอยากให้เมาส์เดี๋ยวมาเมาส์กันนะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า อันนี้ถือว่าเป็นการฉลองนะคนอวดผีนี่ ตั้งแต่ปีห้าสามจนตอนนี้ปีหกแปด เอ้ยหกเจ็ดสิ ห้าสาม หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด สิบสี่ ปีแล้วนะ อยู่ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่หาย ตั้งแต่ปีเสือนี่หาย ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็ รอกันต่อไปนะ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับรายการคนอวดผีนะฮะ รอกันต่อไปนะครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า